นี่ครับสุดยอดนี่ครับ นี่ครับสุดยอดสุดยอดครับ ปรากฏข้างโอ้ยปรากฏข้างไง โอ้โหครับ โอ้ปากนี่เต็มเผาตลอดครับไม่ต้องเป็นห่วงครับพี่น้อง มาหาสน
จ้าเอาได้ปลากระดือได้อยู่เอาอันไหนก็เอาหมด
นี่ครับบรรยากาศ บ้านเฮา จวดเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับผมครับมื้อนี้มาพอกันอีกแล้วครับ พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮียบ้านสะท้อนครับตำบลเผาอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับผมว่าสิมีโตบ่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับเดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่ง ครับเบิ่งปากได้ผมก็ สีท้ายให้เบิ่งนะครับ ปากได้ ปลาโอ้แพร่ก็หลายครับพี่น้อง ครับผม บรรยากาศ ครับ ครับบรรยากาศเนาะครับ น้องมันสะท้อนครับ ทำเบิ่งแพร่ปากหนาดูซุ่มยุบซุ่มยุบ เอาบ่ ครับ เฮียฟังกะ100 บาทครับแพร่ก็จะอยู่ประมาณ300บ่ ครับโอ้ฟาว ครับ เดี๋ยวผมสิย่างทายเลี้ยวนะครับปากได้ผมก็สิ ทายให้เบิ่งครับพี่น้องครับผม ครับ โอ้คนหลายครับประมาณ200-300ได้ ครับนี่พอเพิ่นได้ไปปลาตะเพียนพ่อ ตะเพียนมีตัวเนี่ยจักหน่อย วันดูได้เมื่อย
วันดูได้เมื่อย วันดูได้ปลา
<laughs> วันดูได้เมื่อย ครับนี่ ปลาขาวปลาสอยปลาตะเพียนครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ โอ้ ปลาขาว
ขาวปลากุ้ม
ปลาขาวปลากุ้มครับพี่น้อง ครับเบิ่งบาทต่อไป ครับเบาตู้ครับ ยกมือขึ้นนะยกมือขึ้นนะ ครับหนึ่งเบาตู้ครับเพิ่นบอกจะคลิปนะครับผม ครับวันหลายได้เมื่อย ครับผมครับเดี๋ยวถ่ายรุ่น มิโตครับ ครับมาเบิ่งปากนี่เพิ่นกำลังห่าวอยู่ของอีพ่อจะถือว่า ถือวันหลายได้เมื่อย <laughs> เขาแรกเปิด ครับเอ้านำเข้าไปครับ เส้นแหภาคอีสานครับผม เพิ่นห่าวกันก่อน เพิ่นห่าวใบอันนี้ ใบไม้ <laughs> ครับบรรยากาศดี เห็นเพิ่นดึงโดนหน้าเขาอยู่บ่ ปากเจ้าบาทครับพี่ ปากเจ้าบาทครับเฮีย100 โอ้ถืออยู่ครับปลาตะเกีบ ปลาน้อยๆกับไทยเบิ้งครับพี่น้องปลาใหญ่มันบ่มี ครับ ใส่เบิ้งเบิ้งตาตรงนี้ นี่ครับ น้อยๆละ เดี๋ยวตัวใหญ่ก็มาดอก เพราะอันเอ็นแหจะริมฟังจะบาท
บาทหนึ่ง
100 บาทแพ้นะครับ
แค่ว่าเป็นสองบ่
แพ้2กับ300
บ่ได้ยิน
อ๋อ ครับผม
200
แพ้200เนาะครับผมพี่น้อง แต่ว่าปลามันเป็นปลาธรรมชาติเนาะ
มีแต่ ปลาธรรมชาติปลาบ่มีปลาปล่อย
ครับผม นี่ครับ น้ำบกวาบ <laughs> น้ำบกวาบน้ำบกแล้วนี่เนี่ย ปลาขาวซอยครับปลาขาวกุ้ม ครับตอนนี้ก็ถือตัวนึง ครับ โอ้นี่ครับตัวปลาครับบ้านสะท้อน ครับ
หอยแม่น้ำ
นี่ปลาวะแม่ บอกครับ นี่ครับแม่จ๋ากันมา กดปลาครับตัวปลาเป็นไง
บ่มีแต่บักหอย
นี่ครับตัวปลาโอ้ บอกหอยกับปลาเอ้าให้เบิ้งกันละมีตัวปลาให้เบิ้งแล้ว
เอาสองเส้นก็สองหากัน
ครับ
ยังอยากรอดอยู่
ครับ เบิ้งปากนี่ครับ มันบ่ เขาเข้าฮะ ครับ โอ้แห่หางเนี่ยจังเลยครับรอดเบิดปลาตัวปลา ทางนี้ครับ ตอนนี้ก็ห้าวเพื่อน บรรยากาศ เฝ้าครับเฝ้า ปากตัวนาครับ ซุ้มยุบซุ้มยุบ น้ำบกวะ <laughs> ขนาด3 เซนครับยังรอดได้ครับโอ้โหถืออยู่นั่นน่ะน้ำบกวาบ
บ่ดอกว่า 3 เส้น
สองสอง
แต่สองหากันยังรอด
พอได้ก้อยพอได้ก้อยวิธีสารมันเท่า นี่ครับ ตัวปลานะครับพี่ น้องครับนี่ครับ
เดี๋ยวซ้ำนี่
จวด
เก็บกิโลหน้าก็ได้ก้อย เดี๋ยวซ้ำนี่ขาวเก็บกิโลหน้าก็
โอ้ อันนี้ก็ไปก็
ต้องไกล
ต้องไกลครับยกขึ้นนะยกขึ้นนะ นี่เราช็อตเด็ดคลิปนี้โอ้ ครับ สุดยอดสุดยอด เพิ่งขึ้นลงไปวานเลิกเถี่ยน้ำมันตื้นบ่ นี่ครับนี่ครับเมื่อใกล้ๆพี่น้อง คนหลากมาจากกลางน้ำครับ นี่ครับ นี่ครับสุดยอดสุดยอดครับพอกลมหนาลงเลยเอาลงต่ำๆลงเลยครับ นั่นแหละครับผม
อยากดูหน้าด้วยไง
โอเค นี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับ
นายแบบแต่ว่าเป็นนายแบบแต่โอ้ทุกเนี่ย
นี่ ในการครับพี่น้อง โอ้มาตรฐาน ครับ มาเบิ่งปากนี่ครับพี่น้องเขากุม ครับ นี่ ริมฝั่งครับ นี่ครับ โอ้มวนครับ สี่หาบาทละสี่หาตัว ครับผม เบิ่งปากนี่ครับ ถือแล้วครับพี่น้องขึ้นจอมแล้วเห็นไหม ปุ่น ปลาขาวกุ้มขาวกุ้ม ห้าวแล้วห้าวแล้ว โอ้ปากนี่ ท้ายดอกพอได้ก้อยดอกขันวันจะดูอ่ะ นี่ครับ นี่ครับโอ้นี่ครับปลาขาว ครับนี่ก็ เป็น แม่จ๋าปวดเมื่อยหรือเปล่า คุณนี่ครับ คุณแม่กันมานำ มาจากบ้านพันขาง ครับ พี่น้องเขาเร็วครับไปยังตาบอดเพิ่นมาเบิ่งก่อน ครับ
ตาบอดมัน
ไปยังว่าไอ้
ปรากฏ
ปรากฏข้างอุ้ยปรากฏข้างไง ปรากฏมันมาจากไหนวะ
ยังมา
นี่ครับ ปรากฏเลี้ยงอ้อย ครับ นะครับ ปลาขาวครับผม ครับนี่ก็สิทธิ์ปลาลงครับพี่น้องปลาดี บรรยากาศ ขาวกุ้มครับ ขาวกุ้ม นะครับ เป็นช็อตเป็นช็อตไปเลยพี่น้อง เอาเบิ่งปากพอ เสือสมผมมาจากโพนทองผมจะได้ไหม เสือคือว่า
มันจะมันว่างกูเลย
เป็นบ่เสือคือโพนทอง เสียพ่อหันมาพี่น้องพ่อ เขาว่า ใช่โอ้ได้การอยู่ครับได้การอยู่ ตัวสองตัวครับ
เห็นหน่อยไปหาอะไร
เดินหน่อยไปหาหลาย ค่อยๆเก็บเอา เบิ่งปากนี่ครับ ปลาใหญ่แล้วเพิ่นปลาลัดนี่ครับเพิ่นว่าบ่อยู่แม่ เพิ่นว่าบ่อยู่ก็ย้ายลัดไป ครับทารุณครับทารุณครับพี่น้อง อยู่ปะ โอ้ วัสดุครับสมพอเลยมาตำแห้งเนาะ โอ้ ไหนอยู่ นี่ครับ ตะกับ วัสดุครับผม มา โอ้ปากนี่เต็มเข้าตลอดครับไม่ต้องเป็นห่วงครับพี่น้องตัดมาช็อตเลยครับ <laughs> ว่าหลายหลายคุณ
ปล่อย ตั้งแต่ปลากระได
โอ้เขาดีเว้ยปลาคุมเว้ย
ปลากลมปลานี่แล้วล่ะ
ยกแล้วครับ คุณครับ มันไก่เนี่ยซูมยุบซูมยุบครับโอ้ เอาเพิ่นจักหน่อยเนี่ยเพิ่นว่ามาจังได๋ก็มาแล้วโอ้เพิ่นว่า ครับผม
สู่บ้านเฮาบ่ได้เด้อปลานี่ ลงของบ้านเฮาก็ได้
เบิ่งปากนี่ครับ หาเบิ่งหารุ่นครับเฮียห่างพ่อ น้องเบิ่งเพื่อถือตัวนี้ นี่มองขังบ่เลย เฝ้าครับเฝ้า โอ้มาปากนี่ครับ โอ้ปลาโดดปลาโดด ครับ
เห็นตัวปลากูกะ
เขาว่าพ่อ
เตรียมแล้ว
ครับพอเอ็นว่า เบิดแล้วนะครับผมปานห่างแล้ว
เอาสองหาก็รอดแล้วนี่
ตัวปลายังคือเป็นจังซี่ สู่บ้านเฮาไปนี่
บ่
ครับ
มันคือปลาน้องงง
ครับมาเบิ่งปากนี่เพิ่นเฮาขึ้นมาขาวจนพูนเลยพี่น้อง ครับ โอ้ไปยังไงนั่นปลาข้อบ่ ปลาโดบ่ โอ้โหครับ นี่ครับ
ศึกษาไง
ปลาอย่างตัวนี้นะครับ
ปลาเปครับ
ปลาปี
ครับ
โอ้โห นี่ครับวิธีสารมันของเขา ครับมันอาจจะไม่มีปลาหลายแล้วครับ
แต่ก็พอได้เก็บอยู่
อ่างนี้ครับพอได้เก็บอยู่ครับผมพี่น้อง เต็มพ่อครับพี่น้อง
เหยียบเนี่ยด้วยครับ
ครับเพิ่งปากนั่นนะครับพี่น้องครับ เขาเอื้อนปากนี่ โอ้นี่ปากกี่พ่อนี่ครับเสือสมนี่ ตัดไปตัดไปนี่ละ
เบิ่งก่อนว่า
พอมันพอดึงขึ้นมา ดิ้นบ่ดิ้นบ่
เอาอย่างนี้ละ
โอ้ของใหม่ของใหม่ครับพี่น้อง ฟ้าวครับฟ้าวนะครับก็มาส่งท้ายครับพี่น้องเบื้องปากขาวนี่ปากคอกำลังนี่ครับอยู่ข้างหลังนี่ หมวกเขียวนี่ครับ มาเพิ่นถือปลาดีนะมาทายให้พี่น้องเบื้องหน้า เฮียมันเลย ลองเบิ่งลองเบิ่งครับ โอ้แน่นอนเซียนเฮียภาคอีสาน ครับทารุ่นทารุ่นเหมือนกันครับ อ้าวมาแล้วครับ ของว่าไง ทารุ่นครับทารุ่น มาแล้ว ครับ โอ้ฟ้าวครับบัดนี้ครับผม แน่นอนแน่นอนเอารุ่นต่อไป ครับผม ได้อยู่ครับบ่ได้ฟ้าวครับ ได้ตัวสองตัวเพื่อน บัดละตัวสองตัวครับ
เก็บหน่อยไปหาอะไรครับ
ครับ ปลาขาว
แม่นครับ
ทั้งพี่ พลิกมาเบิ่งนี่นี่ครับปลาขาวครับพี่น้อง
ปลาขาวคุม
ขาวกลุ่มนี่เพิ่นได้ครับเดี๋ยวเบิ่งซองเบิ่งในถังเพิ่นได้ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับพี่น้องโอ้เพิ่นมาโดนแป๊บเดียวได้เกือบครึ่งถุงแล้วพุ่นขาวกลุ่มครับพี่น้อง